เรามาฝึกแก้ปัญหาโจทย์ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ตอนนี้ถึงหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วครับ คำสั่งให้ทำการแสดงวิธีคิดและวิธีทำ ฉะนั้นอ่านโจทย์นะครับ ตีความโจทย์ และจะต้องแสดงวิธีคิดวิธีทำให้เห็นด้วยนะครับ มีแค่ สาม ข้อนะ อ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งดูนะครับ ร้านค้าขายดิ้นทองเมตรละ แปดสิบ บาท หนึ่ง เมตร แปดสิบ บาทนะครับ ได้เงิน สี่พันสามร้อย บาท และเหลือดิ้นทอง หก เมตร ยี่สิบห้า นะครับ หกจุดสองห้า นะ หกจุดสองห้า เมตรนะครับ เดิมร้านนี้มีดิ้นทองกี่เมตร เริ่มจากคำถามนะครับ เดิมร้านนี้มีดิ้นทองกี่เมตรนะครับ เขาอยากจะรู้ว่ามีดิ้นทองก่อนจะขายไปนั่นเองครับ เท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากการขายนั้นเขาเหลืออยู่ หกจุดสองห้า เมตรนะครับ และเขาขายแล้วได้เงิน สี่พันสามร้อย บาท โดยที่ขายในราคา แปดสิบ บาทนะครับ เอาข้อมูลพวกนี้ไปทำการคิด คิดได้ยังไงครับ ถ้าเมตรละ แปดสิบ บาท ขายได้ สี่พันสามร้อย บาท เราจะสามารถรู้ได้นะครับ ว่าขายไปได้กี่เมตรจากการตั้งหารกันนะครับ เอาสองตัวนี้หารกันนะ หนึ่ง เมตรนะครับ หนึ่ง เมตร ได้ แปดสิบ บาท มันก็เป็น แปดสิบ แปดสิบ ไปเรื่อยๆครับ แล้วเอามาบวกกันใช่ไหมครับ แล้วที่ได้เงินเท่ากับ สี่พันสามร้อย บาท ดังนั้นไอ้ตัวดิ้นทองนี้ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ มันถึงจะได้ สี่พันสามร้อย บาท นั่นก็คือเป็นการแบ่งกี่ครั้งนั่นเองนะครับ ฉะนั้น สี่พันสามร้อย ตั้งนะครับ แล้วหาร แปดสิบ เราจะได้จำนวนเมตรของดิ้นทองออกมานะครับ ที่ขายนะ ที่ขายนะครับ ที่ขาย แล้วจะต้องเอาไปบวกกับที่เหลือครับ ถึงจะมาตอบคำถามได้ครับว่าร้านค้ามีดิ้นทองกี่เมตรนะครับ มา มาทำกันเลยครับ การคิดก็เป็นไปตามที่บอกไว้ตะกี้นะครับ เราต้องหาความยาวของดิ้นทองที่ขายไปก่อนนะครับ เรารู้ว่าขายไปได้เงินเท่าไหร่นะครับ สี่พันสามร้อย บาท แล้วเราก็ต้องไปหารด้วยราคาต่อ หนึ่ง เมตร ก็คือ แปดสิบ บาทใช่ไหมครับ แล้วเราค่อยมาหาความยาวของดิ้นทองเดิมโดยเอาผลหารนะครับของจำนวนเงินกับราคาดิ้นทองหารกันเนี่ยนะครับ มาแล้วก็บวกเข้าไปนะครับ บวกเข้าไปกับดิ้นทองที่ยังเหลืออยู่นะครับ ตรงนี้นะครับนำความยาวของดิ้นทองไปที่ขายไปรวมกับที่มีอยู่ เราจะได้จำนวนหรือว่าความยาวของดิ้นทองเดิมนะครับ ก็อันดับแรกเลยเราเอาข้อมูลในส่วนของราคาที่ร้านขายก่อนนะครับ ว่าดิ้นทองราคาเมตรละ แปดสิบ บาทนั่นเองเอามาใส่ก่อน ราคาเมตรละ แปดสิบ บาทนะครับ ทีนี้ขายเมตรละ แปดสิบ บาท แต่ว่าขายได้เงิน สี่พันสามร้อย บาทครับ แสดงว่าขายไปหลายเมตรนั่นเอง ถูกต้องไหม ได้เงินไปเป็นจำนวน สี่พันสามร้อย บาทนะครับ ขายเมตรละ แปดสิบ บาทนะ ได้ไป สี่พันสามร้อย บาท ฉะนั้นจะรู้ว่ายังไงว่าขายไปกี่เมตร ก็คือตั้งหารครับ สี่พันสามร้อย ตั้งนะครับ หารด้วย แปดสิบ ครับ หารออกมาได้ ห้าสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ ห้าสิบสามจุดเจ็ดห้า นี้ก็จะเป็นความยาวที่ร้านขายดิ้นทองไปแล้วนะครับ ขายไปแล้วนะ ทีนี้คำถามอยู่ตรงที่ว่าเดิมทีเนี่ยมีอยู่นะครับ ดิ้นทองมีความยาวอยู่เท่าไหร่ ก็ต้องเอาที่เหลือนะครับ มาทำการบวกครับ ทีนี้ที่เหลือเท่าไหร่ครับ เอามาใส่เอาไว้ เหลืออยู่ หกจุดสองห้า เมตรครับ นั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือบวกกันนะครับ ระหว่างส่วนที่ขายไปกับส่วนที่เหลือนะครับ เราจึงจะได้จำนวนดิ้นทองเดิมนะครับ ว่ามีความยาวเท่าไหร่ ก็คืออะไรครับ ห้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ตั้งนะครับ ตรงนี้ก็คือที่ขายไปแล้วเนาะ บวกกับที่เหลือครับ หกจุดสองห้า ได้เท่าไหร่เอ่ย บวกกันแล้วได้ หกสิบจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเค ฉะนั้นตอบคำถามได้นะครับว่าเดิมนะครับ ความยาวของดิ้นทองนี้มีความยาวเท่ากับ หกสิบ เมตรครับ เสร็จแล้วครับ ข้อที่หนึ่ง แค่นี้เองครับ โจทย์จะคิดหลายสเต็ปนิดนึงนะครับ จะไม่ได้หารหรือคูณแล้วได้คำตอบเลย เราหารเพื่อหาความยาวที่ขายไปก่อน แล้วก็นำความยาวที่ได้จากการหารเอาไปบวกกับที่เหลือนะครับ เป็นอีกสเต็ปหนึ่งนะครับ ข้อนี้ได้ หกสิบ เมตรครับ มาดูข้อที่สองต่อเลยครับ ข้อที่สองนะครับ เอื้องเดินป่าจากจุดเริ่มต้นนะครับ ไปถึงจุดที่พักเป็นระยะทาง สี่จุดห้า กิโลเมตร โอเคนะ เขียนเป็นจุดเอาไว้นะครับ จุดเริ่มต้นจนถึงที่พักนะครับ อ่ะ ถึงจุดพัก สี่จุดห้า กิโลเมตรครับ สี่จุดห้า กม แล้วเดินต่อไปอีกนะครับ เดินต่อไปอีก หกร้อย เมตรครับ ก็ถึงน้ำตก ใช้เวลาเดินป่าทั้งหมด สาม ชั่วโมง แสดงว่าตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ รวมเลย สาม ชั่วโมงครับ เอื้องใช้เวลาในการเดินป่าจากจุดเริ่มต้นถึงน้ำตกเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตร เราจะต้องยังไงครับเนี่ย หาค่าเฉลี่ยแสดงว่าเอา สาม ไปหารแน่ๆครับ เพราะว่า สาม เป็นชั่วโมง ดังนั้นเราต้องเอา สาม ไปหารนะครับ เอา สาม ไปหารลักษณะของจำนวนระยะทางครับ แต่จำนวนระยะทางที่เราต้องทำก่อนก็คือจะต้องเอา สอง อันนี้มารวมกันก่อน ให้เป็นกิโลเมตรก่อนนะครับ เพราะต้องการหาเฉลี่ยเป็นกิโลเมตร มันมีฮะหน่วยเป็นกิโล แต่อันนี้มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ ดังนั้นเราต้องคิดตรงนี้ให้เป็นกิโลเมตรก่อนครับว่า หกร้อย เมตรเนี่ยมันคิดเป็นกี่กิโลเมตร เมื่อได้ระยะทางออกมาแล้วนะครับ เมื่อได้ระยะทางออกมาแล้วเป็นตัวเลขอะไรสักตัวหนึ่ง เราก็จะเอาไปหาร สาม ครับ จะเอาไปหาร สาม นะ ก็จะได้ค่าเฉลี่ยต่อชั่วโมงออกมาครับ เอาล่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยครับ วิธีการทำก็คือหาระยะทางที่เอื้องเดินป่าทั้งหมดนะครับ จากจุดเริ่มต้นถึงจุดพัก รวมก็คือบวก ตรงนี้คือบวกนะครับ รวมกับระยะทางที่เดินไปถึงน้ำตกนะครับ ซึ่งระยะจุดพักถึงน้ำตกมีหน่วยเป็นเมตรครับ ต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลเมตรเสียก่อน เห็นไหม ระยะทางจากจุดพักถึงน้ำตกมีหน่วยเป็นเมตรครับ ต้องเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรก่อนครับ แล้วหาระยะทางเฉลี่ยในการเดินป่าด้วยการหารนะครับ เอาไปหารอีกทีด้วยเวลาที่ใช้ในการเดิน เวลาก็คือ สาม ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเราได้ออกมานะได้วิธีคิดออกมาแล้วนะ ก็เอาข้อมูลที่โจทย์ให้มาแสดงก่อนครับ เดินป่าไปทั้งหมด สี่จุดห้า กิโลเมตรนะครับ และเดินต่อไปอีกนะครับ จากจุดพักถึงน้ำตกครับ ได้ระยะทางอยู่ที่ หกร้อย เมตรครับ โจทย์ถามสุดท้ายก็คือเฉลี่ยกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม ก็ต้องเอา หกร้อย ตัวนี้นะครับ ไปทำการคิดเป็นกิโลเมตรครับ การคิดเป็นกิโลเมตรก็ทำได้ด้วยการเอา หกร้อย นะครับ หกร้อย ตัวนี้ครับ มันมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ ดังนั้นก็ต้องไปหารพันครับ เมื่อหารพันแล้วมันจะกลายเป็นกิโลเมตรนะครับ จะใช้หน่วยใหม่เป็นกิโลเมตร ก็เท่ากับจุด อ่า ศูนย์จุดหกศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร หรือว่า ศูนย์จุดหก เฉยๆก็ได้นะครับ เราก็จะได้หน่วยของกิโลเมตรออกมาแล้ว เป็นระยะทางจากจุดพักถึงน้ำตกนะครับ แล้วเราก็จึงนำเอาไปบวกกับ สี่จุดห้า กิโลเมตรได้แล้วครับ บวกเพื่อให้รู้ว่าระยะทางในการเดินทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ และเราต้องการหาเวลาเฉลี่ยนะครับ หาระยะทางเฉลี่ย ก็ต้องเอาเรื่องของเวลามาใส่ครับ และเวลาที่ใช้ในการเดินป่าทั้งหมดอยู่ที่ สาม ชั่วโมงครับ ดังนั้นนะครับ ใช้เวลาในการเดินป่าโดยเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ เอา ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรตั้งหารด้วย สาม ชั่วโมงนั่นเองนะครับ จะได้ออกมาเป็น หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรครับ เราได้คำตอบออกมาแล้วนะครับ เป็น หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรครับ มาดูข้อที่ สาม กันต่อครับ โจทย์ว่ายังไง ข้อที่สาม โจทย์บอกว่าแม่ค้านำข้าวสาร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัมมาแบ่งใส่ถุง ถุงละ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม และขายได้ สิบสาม ถุงครับ ถ้าข้าวสาร หนึ่ง ถัง หนัก สิบห้า กิโลกรัม แม่ค้าขายข้าวสารได้กี่ถังครับ ข้อนี้มีตัวเลขที่ไม่เกี่ยวกับการคำนวณอยู่นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม สังเกตไหม เพราะในโจทย์บอกว่าแม่ค้ามีข้าวสาร สมมุติเขียนเป็นวงกลมนะครับ มีข้าวสาร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม นะครับ มีครับ มีตรงนี้แสดงว่ามีเป็นถังนะครับ มีหลายถังแหละ มีหลายถัง ถังเขียนเป็นทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วกันนะครับ มีหลายถัง ถังที่หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆล่ะ มีหลายถังกี่ถังก็ไม่รู้ ถังหนึ่งรู้แต่ว่ามี มี สิบห้า กิโล สิบห้า กิโล นะครับ แล้วทั้งหมดรวมกันครับ ทั้งหมดทุกถังรวมกัน รวมกันได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม แล้วเขาถามว่า ข้าวสารหนึ่งถังหนัก สิบห้า กิโลกรัมเนี่ย ถ้าตรงนี้หนัก สิบห้า กิโลกรัม เขาขายได้กี่ถังครับ ฉะนั้นตัวที่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยวเลย เป็นการบอกว่าทั้งหมดที่แม่ค้ามี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้นเองครับ ฉะนั้นสิ่งเรา สิ่งที่เราจะต้องหาก็คือจะต้องหาว่าการขายถุงละ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม สิบสาม ถุงเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่กิโลกรัมก่อน ก็คือยังไงครับ คูณกันก่อนครับ และเมื่อได้จำนวนที่ขายไปแล้วจากผลคูณของตรงนี้นะครับ เราจะเอาไปหาร สิบห้า นะครับ เพราะถังหนึ่งมันมี สิบห้า กิโล ตัวเลขที่ออกมาจะเป็นจำนวนถังที่แม่ค้าขายได้ ไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะ ไม่เกี่ยวกันเลยครับ เป็นโจทย์หลอกเนาะ เอาละมาดูวิธีทำให้เห็นชัดๆเลยครับ วิธีทำเราจะเริ่มกันที่วิธีคิดนะครับ วิธีคิดก็คือหาปริมาณข้าวสารที่ขายได้ก่อน ซึ่งมันก็คือจำนวนถุง สิบสาม ใช่ไหมครับ คูณกับปริมาณก็คือ เจ็ดจุดห้า นะครับ ปริมาณ หนึ่ง ถุงครับ แล้วอันนี้นะครับวิธีคิดบอกอย่างละเอียดว่าหน่วยเป็นกิโลนะคือข้าวสารในโจทย์มันบอกว่าเป็นกิโลกรัมใช่ไหมครับ พอเราเอามาคูณกันปุ๊บเราจะได้ปริมาณข้าวสารนะครับเราจะได้ปริมาณข้าวสาร แล้วเราจึงเอาปริมาณข้าวสารไปหารข้าวสารหนึ่งถังหนึ่งถังก็คือสิบห้ากิโลกรัม นะจำนวนข้าวสารที่ขายได้ก็คือสิบสาม ปริมาณข้าวสารต่อถุงอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ปริมาณอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ปริมาณข้าวสารหนึ่งถังอยู่ที่ สิบห้า อันนี้เป็นกิโลกรัมนะครับ เริ่มต้นเลยเอาข้อมูลมาก่อนขายได้กี่ถุงนะ ขายได้สิบสามถุงนะครับตามวิธีคิดของเรา จากนั้นข้าวสารถุงละ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม เอามาทำไมนะครับเพราะว่าเราจะคูณกันเพื่อจะได้รู้ว่า ขายไปสิบสามถุงถุงละ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมขายไปกี่กิโลกรัมเราเอามาคูณกันนะครับได้ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม ทีนี้โจทย์อยากให้เราหาว่าขายได้กี่ถัง นะครับ ก็เอาน้ำหนักต่อถังมานะครับ นั่นก็คือหนึ่งถังหนักสิบห้ากิโลกรัมเอามาครับ เราได้ตัวเลขสองตัวแล้วครับขายได้ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า และถังละสิบห้ากิโลกรัม เอามาตั้งหารกันเพื่อจะได้รู้ว่าขายไปกี่ถังนะครับ เอา เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ตั้งหารด้วยสิบห้าครับได้คำตอบมาเป็น หกจุดห้า ถังครับดังนั้นเราสรุปคำตอบได้นะครับ หกจุดห้า ถัง เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ